สดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้มาชี้เป้าอ่าพามาชมรถเข้าใหม่ของในค่ายแอลนุแฟนเพจนะครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มองหารถสร้างอาชีพ รถ food truck รถตู้รถกระบะเมื่อนี้ครับมีครบเลยครับ มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันแบบจุกๆเลย <laughs> มีหลายขั้นหลายสไตล์ครับให้เลือกเบิงเอาไว้แล้วตามเบิงตามชมครับผม นี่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 ครับนี่ ซูซูกิแครี่เมื่อนี้มีมาสามคันครับ นี่นิสสันฟรอนเทียตัวนี้กระบะแคบครับ แล้วยังมีรถตู้ รถตู้เครื่อง ห้า แอล ครับ นี่สวยๆครับหน้าตาหล่อๆฝากปิดท้ายด้วยโตโยต้าอ่า ดี โฟร์ ดี Tiger ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เครื่อง common rail นะครับอ่าหน้าตาเพิ่นอาจจะมีแป้วมีแมงอยู่ แต่สภาพน่าใช้กับราคาน่าคบครับ มิตรภาพขนาดเลยเลียงราคา เอาอ่าพาท่านผู้ชมเบิ่งไกลก่อนแบบอ่ารวบรวบรวมรวมให้เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวเจาะรายละเอียดในคลิปนี้แหละครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไป นี่จังคันนี้ Toyota Tiger ตัวนี้ ดี โฟร์ ดี โฉม ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เครื่อง common rail นี่นะครับ นี่ล้อใหญ่ๆบิ๊กๆจังซี่ครับนี่ แต่เพิ่นว่าบ่ให้ล้อนะครับ <laughs> บ่ให้ล้อสิเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับ นี่สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจ ราคาเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่
ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
นี่สำหรับคันนี้ เอกสารภาษี นี่นะครับ ภาษี สิบเก้า กค หกแปด เล่มเริ่มครบนะครับ เอกสารพร้อมโอนสำหรับท่านที่มองหารถ นี่คันที่สองคือรถตู้ นี่รถคันนี้เบาะครบนะครับ สวยๆครับนี่ มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับรถตู้หัวจรวดหลังคาสูง เครื่อง ห้า แอล ด้วยครับ ตัวนี้เครื่อง ห้า แอล นี่ ตัวนี้ก็น่าใส่อีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวเจาะรายละเอียดให้ฟังเบิ่งก่อน เปิดราคาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถตู้เสียงเงียบๆนิ่งๆครับ เครื่อง ห้า แอล นี่ แล้วนี่ครับนิสสันฟรอนเทีย นี่ นี่นิสสันฟรอนเทียทะเบียนนี่ครับ หกเก้า ภาษี หกเก้า นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เครื่อง สองพันเจ็ด เด้อ นี่เสียงก็เงียบๆนิ่งๆไม่ๆครับ มาฝากมาตอนท่านผู้ชม แอร์เย็นเจี๊ยบเลย รถคันนี้กระบะคันนี้เปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทคือกันครับสำหรับกระบะนิสสันฟรอนเทีย แต่ว่ารถอยู่นี่ขออนุญาตขายตามสภาพนะครับ ฝากต้อนท่านผู้ชมพิจารณากัน เอกสารพร้อมโอนกันทุกคัน นี่สำหรับซูซูกิแครี่คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆหล่อๆสภาพเดิมๆบ่เคยติดแก๊สครับ นี่อีกคันหนึ่งครับนี่ซูซูกิแครี่คันนี้ได้ไปทั้งคอกครับ นี่ได้ไปคอกง่ายๆยังสี่ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ไปพร้อม นี่คันนี้เป็นรถกระบะเสริมข้างมีคอกนะครับ ในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่สำหรับกระบะแครี่เนาะครับนี่คันสุดท้ายนี่นี่ครับนี่เบิ้งแต่เบิ้งป้ายทะเบียนไว้น้ำเด้อเดี๋ยวก็สอบถามกันได้ในราคาแต่ละคันสำหรับรถคันนี้ในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซูซูกิแครี่แต่ว่ามีตำหนินะครับตำหนินี่ถือก ถือกห้าเสามากครับนี่ห้าเสาบริเวณนี่ครับด้านแก้มด้านขวามือนะครับฝั่งประตูด้านคนขับนี่นะครับนี่ตำหนิมีแค่นี้ครับมดมดขั้นมีแค่นี้ในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณากันสำหรับรถซูซูกิแครี่รถคันนี้ปี สองพันแปด ครับน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์สองอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีไม่เคยดมแก๊สนะครับไม่เคยดมแก๊สบอกไว้ก่อนเพราะว่าเป็นรถใช้น้ำมันล้วนนี่รถใช้น้ำมันล้วนนะครับนี่สำหรับซูซูกิคันนี้นะครับนี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งรอบๆซะก่อนเดี๋ยวพาเจาะรายละเอียดให้เบิ่งกันใกล้ๆในแต่ละคลิปแต่ละขั้นไปท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมสำหรับรถคันนี้ติดฟิล์มพร้อมเรียบร้อยฟิล์มดำรอบคันในกระบะสวยไม่มีแม้สนิมเลยนี่สนิมบ่มีนะครับเบิ่งทางด้านหลังเบิ่งครับนี่ซองเบิ่งใต้ท้องบ่มีรอยอะไร แต่ว่านี่คันนี้ครับนี่แหงช่วงล่างแหงดีนะครับช่วงล่างแหงดีฟื้นไฟออกทุกจุดเลยผ้าสีล่นๆครับสำหรับท่านที่มองหารถที่เอาไปเฮ็ดเป็นรถฟู้ดทักอ่าไปใส่งานไปขนอ้อยขนมันเป็นรถพืชผลทนขนทางการเกษตรนี่ครับลงทงลงทานี่ภายในนะครับแอร์เออมีนะครับแอร์เย็นพวงมาลัย power เครื่องเสียงกับมีคือเก่าครับมีคือกันนี่นะครับตามสภาพนี่เลยลำโพงมีครับติดคางให้พร้อมเสียงดังพอได้ฟังอยู่ <laughs> นี่กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือครับนี่รอบคันอาจจะมีตำหนิแน่ตรงนี้ครับนี่มีรอยบุบนิดๆน้อยๆสำหรับท่านที่บ่ได้ว่าเป็นสาระสำคัญในการใช้งานเนาะนี่ครับเล่มพร้อมโอนชุดพร้อมโอนเลยครับสำหรับ Suzuki Carry คันนี้พร้อมประกอบอาชีพครับแต่ว่ามีเพียงแก้มด้านขวาครับด้านข้างประตูเท่านั้นครับที่มีตำหนิเด้อครับเด้อเดี๋ยวฟังเสียงจักหน่อย นี่ครับมือจับมือเปิดครับมือเปิดประตูครับนะฟังเสียงนิดนึงครับสตาร์ทให้ท่านผู้ชม ฟังเบื้องก่อนครับ นี่ภายในเนาะ นี่ ไม่มีไฟโชว์นะครับไฟเครื่องไฟหยังบ่มีโชว์ด้านหลังคา ครับพอประมาณครับผ่าหลังคาครับเสียงนี่ครับประมาณนี้นะครับเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวเปิดให้ท่านดูก่อน นี่ครับ นี่ นี่คือบอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยดมแก๊สเลย ดังนั้นเครื่องยนต์นี่ นี่ครับนี่นิ่งๆจังซี่ละให้ท่านผู้ชมพิจารณากัน น้ำไม่ดันควันไม่ดัน นี่น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ปิดประตูอาจจะย้อนอาจจะบ่กรึบปานใดครับ เพราะว่าด้านนี้มีตำหนิเด้อครับสำหรับรถอ่าซูซูกิแครี่รถคันนี้ขายจำหน่ายกันในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ พร้อมใส่นะครับ แอร์มี เพลงมี นี่นะครับพวงมาลัย power ล้อพ่อใส่ครับนี่คัดส่งคัดซี่บ่มีสนิมครับกระบะสวย เอาขั้นถัดมาขั้นที่สองนี่ มีข้อความผู้มักของคนหลายๆครับ ไปแก้อ้อยแก้มันไปขนเฟี้ยง ขนเฟี้ยงก้อนอ่าขนพืชผลทางการเกษตรอ่าไปขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนลำโพงมือนี่ครับ เครื่องเสียงมีนะครับนี่รัดรถคันนี้มีคอกให้พร้อม แล้วยังเป็นแบตเตอรี่ใหญ่อีกต่างหากด้วยครับสำหรับตำนี้นี่ครับนี่กันชนหน้าเพิ่นอยากหลุดนะครับ กันชนหน้าเพิ่นแต่บ่มีบ่เป็นสาระสำคัญครับในการใช้งานนี่นะครับนี่สำหรับกันชนหน้ารถคันนี้เปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาพาท่านผู้ชมเบิ่งรอบคันกันสะก่อนให้เบิ่งกันสะก่อนอย่างชมเบิ่งอ่ากระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือแต่ก่อนบอกก่อนครับว่าภาษีสองห้าหกเก้านะครับภาษีหกเก้าไอ้นี่เอกสารพร้อมโอนครับเอกสารพร้อมโอนเปิดให้เบิ่งไทยในครับรถคันนี้ขายกันตามสภาพนี่ครับหัวหมอนบ่มีครับแนวครอบขาเกียร์บ่เห็นนะครับนี่แต่ว่าเป็นพวงมาลัย power มีจอ Android ให้พร้อมแอร์เย็นอีกตั้งหากครับนี่ข้างหลังคาสะอาดครับหลังคาสวยมากนี่เดิมๆครับเป็นรถเดิมๆเลยสภาพน่าใช้ครับนี่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ครับแบตข้างนอกมีการเสริมแบตมาครับนี่คัดซี่สวยมากเลยครับนี่พื้นกระบะเป็นคลื่นนิดนึงเพราะว่าเป็นรถขนหนักมากครับนี่นี่นะครับเพื่อนเพื่อนนะครับนี่เอกสารพร้อมโอนได้พร้อมคอกไปเลยครับในราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทแนบเสริมเรียบร้อยสำหรับรถคันนี้ท่านที่เอาไปแก้ของหนักๆเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับ Suzuki Carry เอาฟังเสียงจักหน่อยเนาะครับนี่ฟังเสียงสักหน่อยรถคันนี้อ่าสองพันสิบสี่นะครับ ไม่น้อยมากครับ นี่ไม่ แปดหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบแปด ครับนี่ นี่ครับเสียง นี่จอ Android ครับ นะ มีจอให้ด้วยนะครับจอ Android ให้ด้วย นี่คือเสียงเพลินนะครับ อ้าว เปิดขึ้นนี่ครับ อ่าถอดเบาะให้เบิ่งครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่เคยติดแก๊สมา นี่ เอา จังคอยขันน็อตใส่ครับผม นี่สำหรับท่านที่มองหารถใส่งานแนวการสภาพนาใส่สภาพนาครบนี่รถปกตินะครับนะเบาะขาดนี่ตรงนี้ครับนี่ ตรงคนนางคนขับนี่ครับเบาะขาดนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าก็ โดยรวมแล้วบ่มีไฟโชว์ครับถือว่าเป็นรถที่ว่าน่าใส่อีกคันหนึ่งครับดับเครื่องก่อนไว้แล้วก็ได้ครับ อืมเอาปิดเครื่องไว้ก่อน ปึ๊บนะประตูบ่ย่อนครับ ประตูกรึบกรึบเลยนี่ เอาว่าแล้วสนใจรายละเอียดขั้นใดมักขั้นใดชอบขั้นใดโทรศัพท์กริ้งกลางเข้ามากันได้ ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอ นี่ขั้นที่สามรถคันนี้มีคลิปแล้วลงเรียบร้อยครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Suzuki Carry รถคันนี้ก็สวยครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถ Suzuki Carry รถคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นเพลงเพราะเห็นว่านี่ครับนี่เอาฟังเสียงจักหน่อยครับสตาร์ทในเบื้องก่อนครับรถทุกคันสตาร์ทได้วิ่งได้ใช้งานปกติ นี่ครับ ติดบึ้มๆเลย เลขไมล์สองแสนแปดร้อยแปดพันแปดร้อยห้าสิบแปดกิโลนะครับสำหรับเลขไมล์เพิ่นนะครับ เอาเดินรอบให้ท่านผู้ชมเบิง รถคันนี้แอร์เย็น ก็ประตูไม่หย่อนพื้นกระบะแม็กไลเนอร์ครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นี่เด้อให้ท่านผู้ชมพิจารณากันเบิ่งก่อนครับสำหรับรถสร้างอาชีพสำหรับท่านที่มองหารถไปใส่งาน ไปขนอ้อยขนมันไปใส่เป็นรถ food truck ค้าขายประกอบอาชีพได้หลายอย่างครับเปิดให้เบิ่งก่อนทางด้านที่นี่นะครับ หลังคาสวยนะครับ หลังคาสวยครับหลังคาสวยมากอ่าเสียงเครื่องนิ่งๆครับสำหรับคันนี้ก็นี่ครับ เครื่องยนต์ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ เปิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน อ้าวปิดเครื่องครับผม ปิดเครื่องก่อน นี่เดี๋ยวทำความสะอาดครับเฮ็ดสปาให้งามๆครับสำหรับท่านที่สนใจ รถ Suzuki Carry นี่นะครับ เอกสารภาษี สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกหกนะครับโอ้หกแปดเวลาว่าผิด สามสิบเอ็ด ตุลาหกแปด ภาษีเพิ่นนะครับ นี่ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ใส่แบบบ่ต้องซ่อมครับ นี่ขายกันตามสภาพให้ท่านผู้ชมเลย แล้วอีกขั้นถัดมา นี่ครับนี่ นิสสันฟอนเทรีย รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับ เป็นที่ดี สองเจ็ด นี่ตัวนี้ก็น่าใส่อีกคันหนึ่งแอร์เย็นครับภาษีหกเก้า รถคันนี้เปิดจำหน่ายอยู่ที่ ห หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาแต่ว่าก็ต่อรองได้ครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะเดี๋ยวมาติดสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิงฟังเสียงกะโอเคครับเป็นรถที่รูปร่างพรูปลักษณ์พ่อใส่ครับผมเป็นรถหนาใส่อีกคันหนึ่งครับท่านหลังมีกระบะแม็กไลเนอร์เดี๋ยวซองเบิงคัดซี่ครับ คัดซี่ หนานะครับคัดซี่หนาหนาสวยๆครับนี่ล้อยางหนาใส่พ่อใส่ครับนี่เอาแหนบก็มีครับนี่แหนบเสริมมาให้พร้อม <laughs> แม่นบ่เป็นเสริมบ่ ครับนี่ครับเป็นว่างเสริมแหนบมาให้น้ำครับนี่สำหรับรถกระบะนิสสันฟรอนเทียเนาะ <laughs> รถคันนี้หกหมื่นเก้าพันบาทพร้อมเอกสารพร้อมโอนครับรถหนาใส่อีกคันหนึ่งเดี๋ยวเปิดฝาท้ายก่อนครับผมเอา ฝาท้ายเปิดยากมาบ่ต้องเปิด <laughs> นี่เอาเบื้องด้านขวามือครับไล่มาให้เบื้องก่อนเบื้องคัดซี่เพิ่นก่อนครับผมนี่รถยังบ่ได้ล้างยังบ่ได้คัดครับนี่คัดซียังเดิมๆสวยๆครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันสำหรับภายในตำหนิเพิ่นนี่ครับนี่ประตูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ครับนี่สงสัยมันหลุดครับเปิดบ่ทันได้ เดี๋ยวมีการแก้ไขให้ครับ นะเปิดทางในครับนี่ได้สบาย <laughs> นี่ครับกระจกหมุนขึ้นลงด้วยคีมล็อก <laughs> กระจกหมุนขึ้นลงด้วยคีมล็อกเด้อเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่หลังคากับพ่อเบิงภายในก็ถือว่าพ่อประมาณครับพ่อใส่เดี๋ยวสตาร์ทให้เบิงครับฟังเสียงไปนำครับนี่ ครับบึ้มเดียวครับไม่มีไฟโชว์นะครับบ่มีไฟโชว์เปิดแอร์เบิ่งก่อน นี่ครับ โอ้โหแอร์เย็นนะครับนิสสันแอร์เย็นมากครับนี่ แอร์เย็น โอ้สิได้นั่งคันนี้ละบัด <laughs> เอานี่แหละครับภายในครับทางด้านหลังแคบกามีเบาะสะอาดนะครับถือว่าพ่อใส่เป็นอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องครับฟังห้องเครื่องก่อน นี่เปิดห้องเครื่องให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมครับเพียสนใจอยากได้เอาไปใส่ นี่นะครับพวงมาลัย power เครื่องเดินนิ่งๆครับนี่ นะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย นะใช้งานได้ปกติ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แอร์เย็นนะครับเปิดแอร์แล้วเย็น นี่สำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถใส่งานมองหารถลุยๆเอาเขาหัวเขาสวนไปขนอ้อยขนมันไปขนยางพารานี่รถคันนี้ครับแอลนูแฟนเพจขออนุญาตแนะนำราคาพ่อเอื้อมถึงครับขายกันตามสภาพเอกสารพร้อมโอน เบื่อนแตรดังอีกตั้งหากครับเอาดับเครื่องก่อนครับโอ้เดี๋ยวลืมลืมห้าเบิ่งก่อนครับดึงให้เบิ่งก่อนว่าควันบ่ นี่ เบิ่งก่อนครับว่าควันไหม นี่นะครับ เครื่องดีนะครับไม่ควันนะครับ ไม่ไอไม่ควันครับผม เบิ่งน้ำเพิ่นก้อนครับพุ่งบ่ครับ เอาพอได้อยู่ โอ้นี่ครับนี่ นี่นะครับน้ำน้ำไม่ดันนะครับ นี่คือน้ำบ่ดันเลยครับกับน้ำดันมันสิดูนขึ้นดูนขึ้นครับอันนี้น้ำไม่ดัน อ้าว เสียงเงียบครับเสียงนิ่งดีครับเครื่องยนต์บ่สั่นบ่ค้อน อ่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเอาดับเครื่องนะครับบัดนี้ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ นี่สนใจรถกระบะลุยๆรถกระบะเข้าหัวเข้าสวนเอาไปใส่งานครับแบบว่าเข้าไปใส่บ่ต้องทนุถนอมครับซื้อรถคันละล้านสองล้านจอดไว้เฮียนครับเที่ยวไปลุย เอารถรุ่นมูนี่ครับหลักหมื่นแต่ว่าใส่งานหลักแสนนี่ครับ เอาไปลุยๆเลยหกหมื่นเก้าพันบาทย้ำอีกที่ย่านลืมนี่อีกคันหนึ่งครับรถตู้ นี่สำหรับท่านที่มองหารถตู้ไปรับส่งลูกหลานรับส่งนักเรียนหรือว่าเฮาไปเฮ็ดเป็นรถบรรทุกหรือไปเฮ็ดรถนั่งหรือแม้แต่เอาไปเฮ็ดเป็นรถโดยสารรถคันนี้ครับนี่ยังพร้อมวิ่งพร้อมแล่นเครื่องยนต์ ห้า แอล นะครับเครื่องยนต์ ห้า แอล ครับโตโยต้านี่ครับนี่สีสันภายนอกมีรอยแตกอยู่ด้านหน้าก็สีล้อๆครับนี่แต่ว่ามีรอยแตกออกเป็นเขือบนิดๆน้อยๆครับนี่เสียงบางๆครับนี่เสียงตรงนี้ก็รอยหวีออกเป็นสีแตกนะครับอ่าพอรถได้จอดตากแดดนานครับนี่เอาเปิดภายในให้เบิ่งก่อนครับป๊าดรถคือคันใหญ่เลย นี่เบาะมีขาดแน่นิดๆน้อยๆครับตามสมควรครับนี่สำหรับด้านคนขับและผู้โดยสารอ่าฟังน้ำข้างแต่ว่าภายใน นี่ครับบานเบาะภายใน โอ้เป็นเบาะผ้าไม่ขาดนะครับหลังคาสวยครับหลังคาสวยมีรอยเจิมเฉพาะตรงคนขับนี่ภายในนี่ถือว่าไปเป็นรถแคมปิ้ง camper van รถนอนรถรับส่งลูกๆหลานนักเรียนใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาติดเครื่องให้เบิงประตูไม่หย่อนประตูบ่หย่อนนะครับ ปิดนี่ครับปิดแห้งกับบ่ดีได้ต้องปิดเบาๆนี่เพิ่นบอกให้ปิดเบาๆว่าซั่นนี่ครับสีมีถลอกนะครับ ตรงนี้ครับเบิ่งทั้งใต้ท้องครับนี่สาดให้เบิ่งก่อนนี่ไล่ให้เบิ่งครับช่วงใต้ท้องให้เบิ่งครับนี่เป็นรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนี่แล้วก็เป็นรถส่วงยาวอีกต่างหากครับน่าใช่ครับรถคันนี้รถตู้ โอ้โหคันใหญ่ครับนี่คันใหญ่เทะเลอทะล่าเลยเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้เบิ่ง นี่เคยติดกล้องมาแล้วนะครับรถคันนี้ปึ๊บ พวนโอ้โชคคำสบายเลยครับไว้ของได้สบายนี่นะครับ วางของได้สัมภาระได้แอร์มีแอร์หลังด้วยนะครับแอร์หลังก็มี เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งพิจารณากันไปนะครับฝาท้ายบ่เคยถือโดนตำชนก้นมาแน่นอนเพราะว่าเม็ดอากยังคือเก่าเป็นร่องนี่เห็นคือเก่าคือเดิมครับนี่นะครับให้ไล่ให้เบิ่งก่อน ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไป ครับราคาพิเศษขายกันบ่แพงครับนี่แต่ว่าขออนุญาตขายตามสภาพนะครับ ในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่เม็ดอาร์ครับยังคือเก่านะครับมองบอกว่าท้ายเดิม รถคันนี้ท้ายสวยครับท้ายเดิม อ้าวปิดให้เบิ่งก่อนครับ ปั๊บนั่นครับคอมมูเตอร์ครับนี่เป็นติดไว้เด้ <laughs> โตโยต้าคอมมูเตอร์นี่เอาให้ท่านเบื้องด้านนี้ครับนี่สวยครับสีพอได้ครับผมสีสันสวยพอได้แต่ว่าก็มีรอยแตกแน่ธรรมดาครับเพราะว่า รถกับอายุอานามก็ค่อนข้างหลายอยู่แต่ว่าช่วงลงช่วงล่างเพิ่นนี่น่าใส่นะครับ ช่วงล่างยังสวยอยู่ยังใสอยู่นะครับช่วงล่างนี่สำหรับราคาแล้ว บอกเลยว่าเป็นราคาที่บ่แรงครับน่าจับน่าจองนี่นะครับ แล้วติดเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ นี่ไฟเฟื่อนครับนี่ ครับเกียร์เข้าง่ายนะครับเกียร์เบรกมือขึ้นได้สบายครับ นี่ครับติดบึ้ม ไฟโชว์แต่ว่าอาจจะไปไล่ไฟจังหน่อยครับเพอย่านเป็นหนูกัดนะครับแต่ว่าแลนทางไกลได้รถคันนี้วิ่งมาจากภาคเหนือครับ แลนได้สบายพวงมาลัย power พวงมาลัย power นะครับนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องเครื่องครับ อืม เสียงนิ่มครับ เงียบกริบเลยเสียง โอ้สวยครับรถคันนี้สวยสำหรับท่านที่มองหารถตู้ เอาไปใส่งาน รถคันนี้ครับนี่เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ทางช่องแอลนูแฟนเพจครับ อ่าฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งก่อนครับ เปิด เบาะให้ดูก่อน นี่ เบิ่งครับนี่เสียงเครื่องนิ่มมาก อึ๊บ ไม่ไอนะครับ อืม ไม่ไอไม่ควัน น้ำไม่ดันเครื่อง ห้า แอล พวงมาลัย power อ่า เครื่องดีๆนิ่งๆเลยครับ อ่ะปิดไว้ก่อน ปึ๊บนี่ประตูเบิ่งครับกึบๆนะครับประตู อ่าบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้บ่เคยตำข่างมา นี่นะครับยังคือเก่าเหลือคือเก่าครับ บ่เคยตำข่างตำหน้าตำหลังครับหน้าเดิมท้ายเดิมข่างเดิมครับราคาถูกอีกตั้งหากภาษี สิบสามกคหกเก้าครับปีหน้าพูนภาษี <laughs> ในราคาพิเศษเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เอาท่านที่สนใจเร็วจักหน่อยเด้อ ครับ อืมจังเอาไปเดินสายไฟไหมครับ อ่าเพราะว่าไฟโชว์เพิ่นซื่อๆดอกแต่บ่มีปัญหาครับแล่นได้ใช้งานปกติ นี่เอาอีกขั้นสุดท้ายครับบันเริ่มเมื่อยเริ่มอ่อนแล้วครับนี่เว้ามาโดนแล้วนี่แปดแปดสามสามครับสำหรับ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี นี่ครับรูปร่างหน้าตาเพิ่น เออทรงบ่คอยปานใดครับแต่ว่าเครื่องภายในนี่สุดยอดเลยท่านที่หารถไปลุยนะครับเอาไปเข้าหัวเข้าสวนไปแก้อ้อยแก้มันไปขนขี้ยางไปขนยางพารา รถคันนี้ครับนี่ Tiger ดี โฟร์ ดี อ่าตัวนี้เครื่องคอมมันเร็วนะครับเป็นรถอีกคันหนึ่งที่อยากให้ลองไปใส่เบิงกระบะสวยนะครับแต่ว่าก็มีรอย แตกออกเป็นของสีอยู่ครับอายุอานามเพิ่นกะหลายปีจักหน่อยครับ <laughs> นี่นี่ครับไปเอาเบิ่งภายในเพิ่นครับ นี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับแต่ว่ากะเบิ่งแล้วพิจารณาเอาเด้อกระจกมีรอยร้าวด้านหน้าหลังคา สะอาดนะครับเบาะบ่ขาดเบาะเห็นจังซี่ก็บ่ขาดนะครับนี่ภายในหม่องนั่งเบาะแคบมีห้อยขาดจักหน่อยอยู่ <laughs> นี่ เอาพิจารณากันเอาครับสำหรับท่านผู้ชมที่มองหารถใส่งานรถลุยๆครับรถเอาไปเข้าหัวเข้าสวนนี่แต่ว่าล้อล้อนี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ให้นะครับล้อไม่ได้ให้ล้อด้วยนะครับนี่เอกสารพร้อมโอนนะครับนี่ภาษีเต็มๆครับ นี่ราคาไม่แพงครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบื้องด้านหลังเพิ่นท้ายเดิมนะครับเม็ดอางยังคือเก่าครับนี่เบิ่งดูเม็ดอางท้ายเดิมครับ กระบะเดิมท้ายเดิมครับ นี่ปิดเกือบๆครับนี่ปิดได้สบายเลยนี่เอาท่านผู้ชมที่สนใจคัสซี่สวยนะครับ คัสซีไม่ดามไม่คดไม่ดุ้งไม่งอนะครับคัสซีสวยเดี๋ยวเปิดเสียงเครื่องให้ฟังเบิ่งครับ บาสิว่าโอ้โหเสียงคือมวลไพเราะพอพริ้งเดี๋ยวสิว่านี่ เอา เปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อนเสียงเครื่องยนต์ นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บ ชึบ นี่ เดี๋ยวแนวคำก่อน ขออนุญาตนะครับนี่ นี่นะครับเครื่องเครื่อง อืมตัวนี้เพิ่นจะขาดตัวนี้โอ้ตัวนี้เพิ่นขาดเหรอ เพิ่นหลุดเนาะ เอา ขายตามสภาพนะครับ นี่ รถคันนี้ขายตามสภาพ สตาร์ทก่อน นี่ ครับ มีอายนิดๆนะครับมีอายนิดๆมีอายนิดๆอืม เอาราคาพิเศษเปิดจำหน่ายขายกันอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับรถคันนี้เด้อ มีเทอร์โบเครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เพิ่นว่า common rail นี่ลดราคาท้ายคลิปครับสำหรับท่านที่มองหารถใส่งานเอาไปลุยๆมื้อนี้ครับแอลนูแฟนเพจจัดให้ราคาพิเศษ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี ขออนุญาตครับ ปึ๊บ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี พร้อมเอกสารพร้อมโอนพร้อมเล่ม ราคาพิเศษเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมสำหรับ Toyota Tiger ดี โฟร์ ดี คันนี้เด้อ เอาไผรีบไผได้จักน้อยครับผม <laughs> นี่เอาไว้แล้วอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจก่อนอื่นเลยก็ขอขอบบุญขอบคุณได้หลายครับสำหรับท่านที่กดถือใจ ท่านที่รับชมกดคลิปกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปครับสำหรับรถราคาถูกๆจังซี่นี่ก็คือขั้นแรกห้าหมื่นเก้าขั้นที่สองเจ็ดหมื่นเก้าขั้นที่สามหกหมื่นเก้าขั้นที่สี่แปดหมื่นเก้าขั้นที่ห้าหกหมื่นเก้าครับส่วนขั้นสุดท้ายนั่นห้าหมื่นเก้าพันบาทครับเอามีรถเขาไหมครับนี่มาฝากมาตอนท่านผู้ชมพิจารณากันเบิงสนใจขั้นใดมักขั้นใดชอบขั้นใดกริงกลางเข้ามากันเลยครับโทรมาตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ